บ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นสวยๆ ราคาเท่าไหร่คะพี่นิด แต่เป็นหลังที่ให้ห้องน้ำใหญ่มากนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เน้นห้องน้ำ
ใหญ่แค่ไหนคุณผู้ชม เอาอ่างมาให้ด้วยไหมพี่นิด
<laughs> ให้ค่ะ
ให้หมดนี้เลย
ให้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินค่ะ
แต่งให้เลย
ใช่ค่ะ
มาทักพี่นิดได้ เดี๋ยวพี่นิดมีส่วนลดให้นะคะ
ค่ะ คุยกันได้
คุยกันได้ บ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นสวยๆ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิด
สวัสดีจ้า เชิญ
พาไปดูหน่อยค่ะ
ค่ะ เชิญเลย
บ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์น
พี่ขอเอา
ขนาดเท่าไหร่คะพี่นิด
อันนี้หน้ากว้างสามค่ะ
โอ้คุณผู้ชมเข้ามาดูข้างในค่ะ สามคูณสี่เมตร
สามคูณสี่เมตร ตัวนี้
โอ้ข้างในตกแต่งมาเหมือนสไตล์รีสอร์ทเลยนะพี่นะ
ค่ะ ใช้ด้าน ใช้ด้านสามเป็นด้านหน้า แล้วก็ใช้ด้านนี้เป็นด้านกว้าง อันนี้ไฟ นี่ระบบไฟนะคะ ไฟ
มีมีห้องน้ำให้ด้วย
มีห้องน้ำค่ะ อันนี้ห้องน้ำต่ออีกสองเมตร
อ๋อ
เท่ากับจากหน้าถึงหลัง คือหกเมตรค่ะ แล้วไฟ
เดี๋ยวก่อนจะไปดูข้างหน้าเนี่ย มาดูห้องน้ำก่อนคุณผู้ชม ห้องน้ำกว้างมาก
เชิญ
ไซส์ห้องน้ำเท่าไหร่นะคะพี่นิด
ใช้ห้องน้ำคือสามคูณสองค่ะ
แต่เป็นหลังที่ให้ห้องน้ำใหญ่มากนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เน้นห้องน้ำ
ใหญ่แค่ไหนคุณผู้ชม เอาอ่างมาให้ด้วยไหมพี่นิด
<laughs> ให้ค่ะ
ให้หมดนี้เลย
ให้หมดเลย ให้หมดเลย ใช่
ผนังตัวนี้ก็เป็นผนังตกแต่ง เขาเรียกผนังอะไรคะพี่
ใช่ค่ะอันนี้ผนังอันนี้ผนังสำเร็จ มันจะเป็นรางลิ้นสอดกัน อันนี้มาใหม่
อ๋อ
ตัวนี้จะมาใหม่ อันนี้จะเก็บเสียงเงียบกริบ
ชักโครก ซิงค์ แล้วก็พัดลมดูดอากาศ
ค่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่น ไฟมีให้หมดเลย
ใช่ใช่ ไฟแล้วก็สามสเต็ป
อ๋อ มีขาว มีส้ม ส้มอ่อน
ค่ะ
ก็แล้วแต่จะปรับ ก็ทำคล้ายๆสไตล์รีสอร์ท
ค่ะ
สไตล์โรงแรมเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้จะรีสอร์ทสั่งทีก็จะเป็นสิบสิบหลัง แล้วแต่
คุณผู้ชมใครจะเอาไปทำรีสอร์ทนะคะ หรือว่าจะเอาไปวางไว้เป็นบ้านสวนเนี่ย work มากเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวทีนี้มาดูข้างนอกกัน
ค่ะ
ในส่วนของข้างนอกค่ะ ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่คะพี่นิด
ห้องนี้คือสามคูณสี่ สิบสองตารางเมตร
คุณผู้ชมดูการออกแบบโดยรอบนะคะ พี่นิดให้กระจกมารอบด้านเลย
ใช่ค่ะ
ให้
สว่าง
ให้กระจกมาเยอะมาก
<laughs> ค่ะ วัสดุที่ใช้คือของ Home Pro Mega Home อะไรพวกนี้ค่ะใช้ของห้างตลอด
นี่คือจุดเด่น จะบอกว่านี่คือจุดเด่นของการออกแบบบ้านหลังเล็กๆ ให้ดูโอ่โถงให้ดูใหญ่
ค่ะ
ไม่อึดอัดนะคะ
ใช่
ก็คือห้องเนี้ยจริงๆสามารถวางเตียง วางโซฟา วางทีวี
ตู้เย็นทีวีได้หมด
อ่า เหมือนบ้านหนึ่งหลังที่ใช้ชีวิตอยู่ได้จริงๆเลย
ใช่ค่ะ
บางที่เนี่ยเอ่อเขายกไปเนี่ยเขาไม่ได้ยกไปเป็นบ้านหลัก เขายกไปเป็นบ้านพักตากอากาศ
ค่ะ
เอาไปเป็น work from home ก็มี
พร้อม
แล้วทีนี้ในส่วนของหลังคาล่ะคะพี่นิด
ใช่
หลังคาเราใช้วัสดุอะไรคะพี่
หลังคาตัวนี้จะเป็นเมทัลชีท แล้วก็มีฉงวนกันความร้อน แล้วถึงจะมีแผ่นตัวนี้
ก็คือในส่วนของด้านบนนะคะ ออกแบบให้มีฉนวนกันความร้อน เพื่อที่จะให้ความร้อนมัน
ใช่
เข้ามาในบ้านได้ยากขึ้น ก็คือมี metal sheet รองด้วย พี ยู นะคะ แล้วก็มีแผ่นสำเร็จเป็นฝ้าแบบนี้
ค่ะ
เป็นลายหินอ่อนสวยๆแบบนี้เลย
ค่ะเลือกได้เลือกได้หมด
แล้วก็นี่ เลือกได้หมด หมายความว่าอยากได้สีอื่นก็ได้
มันมีหลายใช่ค่ะมันมีตัวนี้มันมีหลายสีหลายลาย
อ๋อ แล้วตัวผนังล่ะคะพี่นิด
ตัวผนังก็จะเป็นแผ่นเรียบอยู่ตรงกลางนะคะและนี่คือผนังสำเร็จเหมือนกันและด้านนอกก็จะเป็นเชลล่าและด้านล่างก็จะเป็นกระเบื้องลายหินคือมันจะเป็นสามชั้นหมดอะค่ะมันจะเก็บเก็บเสียงไม่ได้ยินเสียงภายนอกแล้วก็กันความร้อนนะคะแล้วตัวปลั๊กเราก็จะมีรอบรอบบ้านเนี่ยค่ะปลั๊กรอบ
อืม เนี่ยค่ะ ปลั๊กปลั๊กเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูปลั๊ก
เยอะค่ะนู่นมุมนู้น
ปลั๊กเยอะมาก ก็คือไม่ต้องห่วงว่าจะลากสายไปด้านไหน
ค่ะ
ก็คือนั่งตรงไหนก็มีปลั๊กใช้ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีตัวดาวไลท์มาให้สี่ดวงหลักๆ แล้วก็มีไฟเขาเรียกไฟซาลาเปา
ค่ะ ไฟ ใช่ค่ะนี่ซาลาเปาแล้วก็มีตู้ควบคุมก็คือมี
อ่า
safety cut ทุกตัวแม้แต่แอร์เอออะไรเงี้ยก็แยกหมดตัวตัวตู้ไฟอะค่ะ
ก็ถือว่าดูแลให้หมดนะคะ ทั้งเรื่องความสวยงามแล้วก็เรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
ในส่วนของพื้นล่ะคะพี่นิด อันนี้พื้นทำจากอะไรเอ่ย
เป็นลามิเนต
เป็นลามิเนต
ใช่คือมันจะเป็นตัวตัวเหล็กก่อนใช่ไหมคะที่เขาสานอย่างอย่างถี่อะค่ะแล้วก็จะเป็นแผ่นพื้นแผ่นหนามากค่ะแล้วถึงวางนวมชั้นหนึ่งนวมที่เป็นนวมธรรมดานะคะไม่ใช่อย่างนั้นกันชื้นนะคะแล้วก็ถึงจะลงตัวนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ก็เป็นพื้นลามิเนตลายไม้
ลงลามิเนต
ซึ่งก็สามารถ
ใช่
adapt ได้ ปรับเปลี่ยนได้ตามลูกค้าเลย
ได้ค่ะจะลูกค้าไม่ชอบก็เป็นกระเบื้องได้แล้วก็ตัวนี้ก็มีหลายสีตัวตัวพื้นเนี่ยค่ะ
อ่า ก็อยากได้แบบไหนก็โทรทักหาพี่นิดได้นะคะ เดี๋ยวพี่นิดจัดให้
ได้ ค่ะแบบนี้ก็เปลี่ยนได้หมดอะค่ะได้หมดทุกอย่าง
อยากย้ายประตูหน้าต่างตรงไหนได้หมดเลย
ใช่มุมบ้านเราตรงไหนเราจะขึ้นจะลงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ดูที่บ้านเราการใช้งานของของเราอันนี้ก็จะมีระเบียงแถมนิดนึง
ทีนี้นะคะ ตรงนี้มีระเบียง มีที่นั่งเล็กๆ แถมไปให้ด้วยไหม
แถมค่ะอันนี้แถม
ให้หมดเลย
ใช่ค่ะทั้งเซตหมดเลยตัวนี้
โอ้โห มีที่นั่งเล่นหน้าบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ
นั่งกินหมูกระทะ
อัน
นั่งกินกาแฟได้ตรงนี้
<laughs> ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นประตูเหล็กนะคะที่ใช้
อ๋อ ทำไมถึงเลือกใช้ประตูเหล็กคะพี่
มันบางครั้งอ่ะมันทนทานกว่ากันแล้วก็ฝนฝนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวเรื่องผุเรื่องอะไรใช้ประตูเหล็กเลยค่ะแล้วก็
อ่า ใช้ของดี ยอมแพงหน่อย
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ไอ้ตรงวงกบนี่ก็เป็นของเขามาทั้งชุด
แต่ใช้นานๆ การรับประกันยังไงคะพี่
แล้วประกันก็ลูกค้ามีปัญหาอะไรก็เรียกเราได้ตลอด
อืม
น้ำรั่วน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อแล้วไม่ทิ้ง
ใช่ไม่ทิ้งค่ะดูแลตลอด
ส่งทั่วไทยไหม
ส่งทั่วไทยกรุงเทพกับปริมณฑลส่งฟรีติดตั้งฟรีถ้าต่างจังหวัดก็ตามระยะทางคุยกันอีกทีแต่แต่ชอบแนะนำลูกค้าว่าถ้าไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะเอาระยะทางอ่ะค่าขนส่งน่ะไปเพิ่มขนาดบ้านให้ใหญ่หน่อยแล้วเราก็ไปสร้างให้เราก็จะไม่คิดค่าขนส่ง
อ๋อพี่นิดพาไปดูด้านข้างหน่อยค่ะ
ค่ะอันนี้
ด้านข้าง
อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินค่ะ อันนี้จะเป็นเชล่าอันนี้ก็เบื้องลายหิน
ตกแต่งให้เลย
ใช่ค่ะตกแต่งให้อย่างนี้เลย
บ้านหลังนี้ถ้าเกิดว่าเอาไปหน้างานเนี่ยหน้างานต้องเตรียมยังไง
หน้างานก็ต้องเตรียมถ้ากรณีที่เราไม่ชอบยกสูงนะคะเราก็จะเทพื้นปูนไปเลยเราใช้แค่แผ่นปูนนะคะวางขาบ้านไม่ให้โดนน้ำแค่นั้นถ้ากรณีคนแก่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องขึ้นก้าวก้าวได้เลยแต่ถ้าชอบชอบที่จะให้สูงนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
ก็เทตอหม้อรับขาบ้านสูงประมาณสี่สิบเซน
อืม อืม
ค่ะแล้วก็จะมีบันไดขึ้น
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่หลังนี้
ไอตัวตัวฐานรากอยู่ประมาณสองหมื่น
อ่า ฐานรากประมาณสองหมื่นก็คือเป็นตัวต่อหม้อยก
ค่ะ ค่ะ ใช่ตอหม้อจะตอกเข็มถ้าถ้าพื้นพื้นไม่ไม่แข็งอะค่ะเราก็จะลงเข็มต้นนึงของขาบ้าน
สูง อ่า อืม
แล้วก็เทตอหม้อขึ้นรับเทขึ้นมา
ก็ประมาณสองหมื่น
มาตรฐานใช่ค่ะตรงนี้
อ่าแล้วทีนี้มันต้องติดตั้ง ไอ้บ่อเกิดด้วย
บ่อเกิดบ่อเกิดนี่จะรวมอยู่ในเรื่องฐานรากสองหมื่นเนี่ยเรียบร้อยเสร็จขุดบ่อเกิดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน
มาทักพี่นิดได้ เดี๋ยวพี่นิดมีส่วนลดให้นะคะ
ค่ะคุยกันได้
คุยกันได้ใจดี
<laughs> คุยกันได้
คนนี้ใจดี มาเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
สมมติลูกค้าอยากจะมาดูโชว์รูมของพี่นิดที่นี่ตั้งอยู่ตรงไหนคะพี่นิด
ตรงนี้เขาเรียกบางบ่อค่ะ
บางบ่อ
บางบ่อถนนสองร้อยปีอ๋อไม่ตันอ่ะ
บางบ่อ บางบ่อไม่ได้มีแค่ปลาสลิดนะคะ บางบ่อมีบ้านน็อกดาวน์สวยๆแบบนี้ให้ดูด้วย
<laughs> มีบ้านน็อกดาวน์ค่ะ
บ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นสวยๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่นิด
หลังนี้สามแสนห้าค่ะ
สามแสนห้า
ค่ะได้ทั้งหมดยกเซตเลยค่ะ
ทั้งหมดที่บทรีวิว
ค่ะ
คือสามแสนห้านะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
พิกัดการสั่งซื้อฝนจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ค่ะ